มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official และวันนี้ดาราเดลี่มีความพิเศษมาฝากแฟนๆ อีกแล้วล่ะค่ะ ที่ครั้งนี้จะพาไปพูดคุยกับพระเอกหนุ่มโหนธนากร ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยว ที่เจ้าตัวประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ สไมล์ศศินาเป็นครั้งแรก บอกเลยว่าละครเรื่องนี้ครบรสสุดๆ มีทั้ง comedy และบู๊ด้วย ส่วนเรื่องนี้จะสนุกสนานขนาดไหน เดี๋ยวไปพูดคุยแบบ Exclusive กับหนุ่มโหนธนากรกันเลยจ้า
แม่ปูเปรี้ยวเป็นละคร romantic comedy ครับก็เป็นนักข่าวนะครับทะเล้นยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ตัวนนท์เองก็ไปสืบเป็นนักข่าวเนาะไปสืบที่หมู่บ้านป่าอ่าวนางไปสืบเรื่อง พวกธุรกิจสีเทา แต่ดันเกิดเรื่องราวที่มันใหญ่โตไปสืบเจอตอเข้านะครับแล้วก็ไปพบเจอกับนางเอกคือปูเปรี้ยว คอยช่วยเหลือคอย support แล้วก็กัดกันทะเลาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยจน เริ่มรู้สึกดีให้กัน เป็นสิ่งที่คุ้นเคยอยู่แล้วครับ comedy แต่ว่ามันจะยากตรงที่เพราะว่าเรื่องนี้จะเล่นเป็นแนว real หน่อยเป็น comedy real กว่า real กว่าที่เคยเล่นมาครับ ธรรมชาติขึ้น จริงๆก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ เพราะว่าเราก็ทำการบ้านเราไป แล้วก็มีอะไรก็เดี๋ยวไป พี่วุฒิภูมิกับก็จะไปแนะนำหน้าเซตอะไรต่างๆเนี่ยครับ เป็นไปได้ครับเพราะสมายเป็นนางเอกเรื่องแรกนะครับ แล้วก็น้องสมายเป็นคนที่เก่ง แต่ตอนแรกเราคิดว่าสมายก็ เล่นดราม่ามาแต่เรายังไม่เคยเห็นเขาเล่น comedy เนาะพอเขาเล่นแล้วเขาแบบโอ้โห เฉิดฉายมาก เขามีศักยภาพมากๆเลยครับ
อืมเราได้แบบว่าไปแบบว่าเป็นครู train ได้ไหมหรือว่าแนะนำไงกับน้องบ้างไหมหรือว่าเขามาปรึกษาอะไรบ้างในกอง
แน่นอนครับเขาก็มาศึกษาพี่โหเล่นยังไงเล่นอะไรอย่างนี้เล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแค่แนะนำไปว่าจริงๆแล้ว comedy เนี่ยหรือตัวผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่แค่แนะนำได้ว่าแล้วโดยส่วนตัวเรา comedy เราแค่ขยายความรู้สึกใหญ่ขึ้น แค่นั้นเอง ไม่ห่วงสวยเขาเล่นไม่ห่วงสวย
กับผลงานเรื่องแรกของน้องให้ผ่านไหมครับให้กี่คะแนนดี
ถ้าเต็ม10ก็เอาไป10เลยอะครับ
โอ้แสดงว่าเล่นดีใช่ไหมครับ
เขาเล่นไม่ห่วงเขาเล่นไม่ห่วงสวยครับ
อื
คือว่าเขาเล่นไม่ห่วงสวยแล้ว
ม
เล่นออกมามันจะดูสวยมาก
อืมเรื่องนี้เสน่ห์ของเวอร์ชันนี้มันอยู่ตรงไหนครับโหนเพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าเคยทำมาแล้วกับเวอร์ชันนี้มันมีการแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าไหมหรือว่ามันมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ด้วยมุกที่ทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เหตุการณ์ สมัยใหม่นะครับแล้วก็ด้วยภาพแสงสีเสียงเนี่ยภาพสวยละครภาพสวยนะครับแล้วก็ location ที่สวยเพราะเราถ่ายทะเลกัน รีสอร์ทเป็น modern เป็นสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเดินเรื่องมันจะเป็นทะเลแล้วก็รีสอร์ทอะไร
อืมอย่างฉากฟินฟินมีให้ดูกันเยอะไหมครับกับเรื่องนี้หรือว่าจะเป็นแบบว่าตลกตลกไปเลยหรือว่ามีฉากหวานๆให้แฟนๆได้ฟินกันไหม
ฟิน ฟินเยอะเป็นตลกฟิน เพราะว่าอย่าง comedy ก็จะมีฉากฟินแบบ มีจุ๊บกันมีหอมแก้มมีอะไรท้ายๆนี่หนักเลยต้องติดตามครับ
อืมแต่ว่าเรื่องนี้เหมือนกับว่าเข้าทางโหนเหมือนกันเพราะว่าเราก็สาย comedy อยู่นะ
ใช่ก็คือเป็นสิ่งที่ ใช้คำว่าทางถนัดดีกว่า นะครับแต่เราก็ต้องปรับตาม character ตัวละครไป อย่างเรื่องนี้เป็นนักข่าวเราก็ต้อง ทำการบ้าน
อืมอืมไปทำการบ้านจากใครมาการเป็นนักข่าวไปศึกษากันเป็นพิเศษไหมหรือว่าต้องไปเรียนรู้ใน
ครับ
Google หรือว่าไปถามใครมาปะหรือว่าเราก็ทำการบ้านเอง
จริงๆด้วยความตัวนนท์เนี่ยมันมีความแบบเป็นนักข่าวก็จริงแต่ว่ามันสไตล์เขาเป็น กึ่งๆนักข่าวแบบเชิงหาข้อมูลเชิงลึกแบบ คล้ายๆตำรวจเหมือนกันนะฮะตอนแรกเขาก็ยังสับสนว่าเอ๊ะนนท์เป็นตำรวจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆนนท์เป็นนักข่าวใช่ครับเพราะว่าเราทำคดีใหญ่
อื
เราทำคดีใหญ่
ม อืมเป็นไงบ้างละครลงจอไปแล้ว
ใช่
feedback แฟนๆว่าไงบ้างครับ feedback ที่ได้รับมา แฟนคลับว่าไงบ้าง
ดีเลยครับโอ้โหเขาชอบกันทุกคนบอกว่าละครสนุกดูแล้วยิ้มตามเลยซีนนั้นซีนนี้กุ๊กกิ๊กน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย แฟนๆให้การต้อนรับดีมาก
อืมต่อจากนี้จะมีความเข้มข้นยังไปทางทิศทางไหนครับจะแบบว่าไปในทางดราม่าไปทาง comedy หรือว่าไปทางให้ลุ้นน่าติดตามขนาดไหน
ก็ความเข้มข้นของละครตอนนี้ก็ ไปถึงจุดที่มีหลายๆปมเริ่มคลี่คลายรวมถึงหลายปมจะคลี่คลายแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จแล้วก็บางคู่ก็เริ่มรักกันแล้วบางคู่ก็ให้ลุ้นกันต่อไปว่าเป็นยังไง
อืมคู่เรารักกันหรือยังรักกันแล้วใช่ไหม
ให้ลุ้นดีกว่าฮะให้ลุ้นดีกว่า
ให้ลุ้นกันดีกว่าอีกหนึ่งเสน่ห์เรื่องนี้โหนก็ร้องเพลงประกอบละครด้วย ใช่ไหม
ครับแต่งเองครับแต่งเพลงประกอบละครครับ
แล้วก็ร้องเองด้วย
ร้องเองด้วย
เออเป็นไงบ้างอ่ะทั้งเล่นเองร้องเองแต่งเองครบครันเรื่องนี้เต็ม
ครับ
บอกว่าได้ดูแบบจุก
โอ้ หลาย หลายอย่างครับหลายอย่างก็คือพี่วุฒิขอบคุณพี่วุฒิชัยวุฒิเทพวงศ์ผู้กำกับ ละครแม่ปูเปรี้ยวแล้วก็เป็นผู้จัดบริษัทคนทีวีไทยแลนด์ให้โอกาสผมได้แต่งเพลงนะครับ ผมก็ทำการบ้านมาว่าแม่ปูเปรี้ยวเพลง มันเป็นทะเลเนาะแล้วควรจะแบบแต่งเพลงแนวสกาและเก้ไหมให้มันแบบสนุกสนานมีเครื่องเป่ามี percussion เพราะเรานึกถึงทะเลเราก็ต้องนึกถึง บรรยากาศแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยทำเพลงแนวนี้ขึ้นมา แล้วก็อัดแล้วก็แต่งแล้วก็อัดที่บ้านอะไรเงี้ยครับเรื่อง พี่วุฒิก็ชอบแล้วพอ เพลงละคร on ต่อไปแล้วก็ แล้วจริงๆผมทำ sound ด้วยนะครับ sound background ละครที่แบบตึ้งดึงตึ้งดึงอะไรแบบพวกประกอบละครผมทำหมดแล้วพอ on air จริงๆแล้วมันดูแล้วแบบ เออมัน หลายๆคนบอกว่ามันดูสนุกด้วยมี sound เข้าไปพอดีกับละครอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่เราอาจจะเป็นเล่นเล่นเรื่องนี้เองด้วยหรือเปล่าเราก็เลยรู้ความรู้สึกว่าละครมันเป็นยังไง
อืมแต่งนานไหมครับแต่งทั้งเขียนนานไหมครับกับเพลงนี้
แต่งจริงๆประมาณ2 วันครับ ใช้เวลาแต่ง2 วันที่ไม่นานไม่นานครับ ใช่ไม่นานจริงๆมันเป็นความบังเอิญด้วยฮะหรือมันมาแบบมาเร็วมากเพลงนี้เพราะว่า ไอ้ท่อนฮุกเนี่ยถ้าฉันเป็นกุ้งเธอเป็นปูลองรักกันดูแม่ปูเปรี้ยวท่อนเนี้ยผมแต่งได้เลยแล้วผมก็เอาออกไปก่อน ตอนแรกแต่งแล้วก็ขำแล้วก็ออกไปก่อนแล้วก็แต่งอันอื่น พอมาฟังอัดมาฟังเอ้ยมันเหมือนมันขาดอะไรไปอย่างมันเหมือนไม่สุดเลยอะลองยกที่แต่งใหม่ทิ้งสิแล้วเอาก้อนฮุกเก่าที่เราทิ้งแยกไว้มาใส่ดิก็คือปัจจุบันเนี่ยฮะที่ปัจจุบันเนี่ยก็เลยแบบ เออมันสนุกมันพอดีเลย
อืมแต่ว่าในโหมดของการร้องเพลงแฟนๆว่าไงบ้างนอกจากการเล่นละครแล้วมันร้องเพลงกับเพลงนี้แฟนๆชอบไหม feedback กับการเพลงอืม
ชอบครับ ชอบด้วยความที่ผมชอบร้องเพลงนั่นแหละครับ มันก็เลยแบบ
อืมอืมอืม
สนุก
จะมีโอกาสแบบว่าออกซิงเกิลเต็มๆไหมครับนอกจากเพลงประกอบละครแบบนี้หรือว่ามีแผนไหมหรืออยากทำไหม
มีครับมีครับเดี๋ยวมีเพราะว่าตอนนี้ผมทำบริษัทด้วย
อื
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเปิดค่ายเพลงชื่อสวนบ้านมิวสิก
ม
ได้ฟังเร็วๆนี้
อ๋อ จะเป็นแนวไหน
ใช่ครับคือผมเปิดบริษัท
แนวไหนบอกได้ไหมหรือว่ายังบอกไม่ได้จะเป็นแนวไหนเพลงแรก
เพลง ได้ครับ เพลงป๊อปครับเพลงป๊อปปกติ
อืม
เพลงป๊อปปกติใช่คือหนทำ
เล่นเอง เล่นเอง MV เองไหมครับหรือว่าดึงใครมาเล่นเป็นพิเศษไหมนางเอกที่เคยร่วมงานหรือว่าเล่นเอง MV มีไหม
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูเพราะว่าบริษัทหนบริษัทสวนหลังบ้านเรคคอร์ดหนทำส่วนละมี3 product สวนหลังบ้าน Organize ก็คือหนรับจัดงานต่างๆอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สวนหลังบ้านโปรดักชั่นหนผลิต MV โฆษณาอะไรอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่งเปิดก็สวนหลังบ้านมิวสิกเดี๋ยวผมจะทำ นะผมจะเป็นศิลปินคนแรก แล้วก็ ใช้อุปกรณ์ตัวเองในการถ่ายทำ MV ในการซับแล้วก็พวกนักแสดงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที
อืมแต่ผมก็มีละครอีกคนหนึ่งที่เยอะมากเป็นเจ้าพ่อละครเย็นพระเอกละครเย็นรู้สึกไงบ้าง
ดีใจครับดีใจจริงๆเล่นได้ทุกบทบาทได้ทุกเวลาหรอกครับอยู่แล้วอะแต่ว่าผู้ใหญ่คงเห็นว่าเราเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจครับที่มีงานอย่างต่อเนื่อง
อืมอยากเล่นบทไหนเป็นพิเศษไหมอยากเห็นนอกจากบท comedy อยากเล่นบทไหนไหมที่บอกว่าอยากเล่นสักครั้งที่ยังไม่ได้เล่นอ่ะหรือเล่นหมดแล้ว บู๊ก็เล่นแล้ว
โอ้เล่นหมดแล้วเล่นหมดละหมดหมดดราม่าก็เล่นละ
เออ อืม
ก็ทุกบทเลยครับมาเลยผมเล่นได้หมด
เอา อืมแต่บทแต่โหนก็ไม่ได้แบบว่าคิดลุกใช่ว่าต้องเป็นพระเอกหรือว่าเล่นได้ทุกบท
สนุก มาเลยครับได้อะไรท้าทายแล้วณช่วงนั้นผมอยากทำผมก็เล่นมัน
อืมจากนี้จบจากแม่ปูเปรี้ยวมีผลงานอะไรบ้างครับผม
ลางปริศนาถ่ายอยู่ครับเล่นกับน้องสมาย
อ๋อที่เพิ่งอ๋อก็กลับมาคู่กันอีกครั้งเป็นเรื่องที่สองเหรอ
เหมือนเดิม กับถ่ายเรื่องที่สองครับถ่ายอยู่
อืมแต่
ใช่ครับแล้วก็เรื่อง นิริยภพเรื่อง
อืม อืมอ๋อใช่เพราะว่ากับสมายคือของดาราบิโอใช่ไหม
อ่าใช่ดาราวิดีโอครับ
อืมแล้วบทแตกต่างกับเรื่องนี้เยอะไหมเปลี่ยนเป็นดราม่าเลยไหมหรือว่าเยอะเลย
ชิ้น ชิ้นเชิงครับอันนั้นเป็นดราม่ากุ๊กกิ๊กนิดหน่อยใช่ครับ
อืม อ่ะแล้วเรื่องงานกับสมายเรื่องที่สองอ่ะ เป็นไงบ้างอ่ะจากเรื่องนี้กับเรื่องโน้นเคมีอะไรก็ ติดก็ต่อกันได้ง่ายๆเลยใช่ไหมไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเลยละ
ใช่แค่ปรับแค่ character อย่างเดียวครับนอกนั้นความสัมพันธ์อะไรมันสนิทกันอยู่แล้วจังหวะรู้กันอยู่แล้วว่าเล่นยังไง
อืมหรือว่าเขาจะบอกว่าต่อยอดเป็นคู่จิ้นหรือเปล่าอีกคู่หนึ่งของช่อง
ก็ได้ครับไม่มีปัญหาแฟนๆก็จิ้นกันตอนนี้โอ้โหชอบใหญ่เลย
อืมแล้วอีกเรื่องหนึ่งนิราศอะไรที่ของนิราศภพเลยใช่ไหม นี่
นิรยภพครับ
อาจไปถึงไหนแล้วตอนนี้ก็คือเป็นตอนตอนของโหนใช่ไหมก็คือมาเล่นแบบว่าเป็นมาเสริมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมันเป็นเหมือนซีรีส์ครับสั้นๆแค่นั้นเองของช่องเจ็ดเป็นละครแนวใหม่
อืมที่ก่อนหน้านี้เป็นพี่โน้ตว่าพี่โน้ตเล่นด้วยใช่ไหมโน้ตวัชรบูรณ์
ที่ ใช่ใช่ใช่ครับของโหนเป็นภาคนี้
อื ม อืม on ไปยังหรือว่ายังหรือว่ากำลังถ่ายทำอยู่
ยังเลยครับยังเลยครับ ยังเลย
ยังเลยอืมอันแน่นอนงานฮอตขนาดนี้พี่ขอถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงหลังจากโสดตอนนี้เป็นไงบ้างยังโสดหรือเปล่าครับ
happy ดีครับเนี่ยมองกันใหญ่เลยข้างหลัง
<laughs> แสดงว่าแต่ว่าเขาเป็นกำลังใจเป็นไงบ้างอ่ะ
เป็นกำลัง เป็นกำลังใจให้ทุกคน ยินดีมากครับก็คือ ชีวิตหลังโสดรู้สึก ว่ารักตัวเองมากขึ้นอยู่ตัวคนเดียวได้อย่างเป็นอย่างดี
อืม
ครับ
ก็คือเปิดก็คือตอนนี้คือเหมือนเราก็ทำงานเยอะขึ้นทำงานอะไรขึ้นแต่เราก็โสดเราก็เลยก็มีไงก็ต่อไปจะทำไงต่อดีอืม
ใช่ พอโตจุดหนึ่งแล้วจริงๆเรื่องความรักไม่ได้ จริงจังขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราโสดเราก็รักตัวเองไปทำงานของเราไปวันหนึ่งถ้ามันมีเข้ามา ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ ดูให้ดีเราก็เชื่อว่าเราก็เลือกคนที่เหมาะสมกับเราและคนนั้นเองก็คงที่จะเลือกคนที่เหมาะสมกับเขา
อืมแล้วตอนนี้เราบอกเป็นไงบ้างจิตใจโอเคไหมครับหรือว่าเราก็โอเคแล้วแล้วก็
โอเคโอเคมากครับโอเคมากโอเคมากไม่มีปัญหาเลยสนุกมากอยู่คนเดียวได้เก่ง
อืม แต่ไม่เหงาวะเหงาไหมหรือไม่เหงาแล้วหรือว่าปรับตัวได้แล้ว
ไม่เหงาครับปรับตัวได้แล้ว
อืมแล้วมีใครเข้ามาไหมครับ
ใช่ก็มี แฟนคลับอบอุ่น
อืมมีใครเข้ามาไหมหรือว่าตอนนี้ก็ยังเปิดใจไหมหรือว่าเราก็ปกติ
อะไรนะฮะ ปกตินะครับปกติจริงๆหนคุยได้หมดนะหนคุยได้หมดผมได้เลยก็คือว่าเป็นเพื่อนกันได้เป็นเพื่อนได้กับทุกคน ไม่มีปัญหาใช่ครับ ตรงนั้นมัน ไม่ได้คาดหวังว่าโอ้ยฉันจะต้องหาใครสักคนหนึ่งไม่ได้คาดหวังตรงนั้นเลยอยู่อย่างเงี้ยครับมีความสุขจริงๆ
อืมอ้าวสุดท้ายให้ฝากละครแล้วก็ฝากที่แบบว่าของช่องหน่อยที่แบบว่าวอลเลย์บอลด้วยอ่ะเดี๋ยวใกล้ๆแล้วอ่ะให้ฝากหน่อยฝากละครแล้วก็ฝากเชิญชวนดู VNL หน่อยของทางสถานีครับ
ครับฝากด้วยนะครับละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวครับจันทร์ถึงศุกร์ 6:45 ทางช่อง 7 HD นะครับละครที่ครบรสมีทั้ง comedy แอคชั่นดราม่านะครับสนุกแน่นอนเป็นซิทคอมเอ้ยไม่ใช่ละครดิเป็นละครแนวใหม่ เป็นละครแนวใหม่ที่สนุกมันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับตอนนี้ช่อง 7 HD เนี่ยนำการแข่งขันวอลเลย์บอลมานะครับซึ่งการแข่งขันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเตรียมเชียร์กันสนั่นจอแน่นอนนะครับติดตามโปรแกรมดีๆนะทางเพจ Facebook ของช่อง 7 HD นะครับก็จะลงโปรแกรมไว้อยู่แล้วนะครับติดตามว่าแข่งตอนไหนแล้วก็เชียร์ไปพร้อมกันสนุกไปพร้อมกันกำลังใจให้นักตบสาวไทยด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณโหนมากนะครับวันนี้
ขอบคุณครับ
เรื่องลีลาการบู๊ของหนุ่มโหนธนากรไม่ต้องห่วงเลยละค่ะ เพราะผ่านละครแนวบู๊มาเยอะ ส่วนเรื่อง comedy ก็ชิลๆเหมือนกัน เอาเป็นว่าแฟนๆ สามารถติดตามชมละครแม่ปูเปรี้ยวได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:45 น.ทางช่อง 7 HD นะคะ และในช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีสินค้าดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านมาฝากกันค่ะสำหรับครีมอาบน้ำแบรนด์ดาราเดลี่ Brightening and Perfuming Shower ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวกายแล้ว ยังทำความสะอาดแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย เขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึง สะอาดสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมละมุนตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากดอกซากุระ วิตามิน B3 และไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นค่ะ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 299 บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด 500 กรัม 1 ถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร 0863225113 ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ กลับมาอีกครั้ง ดาราเดลี่มูเตลูมาร์เก็ตซีซั่น2 ชวนสักการะไอ้ไข่ช็อปเพลินๆ กับหลากสินค้าเสริมดวง พร้อมเช่าบูชาวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง ร้านค้าศิลปินดารา เก่งทัชยะ พิพิมพิมพิสา และศิลปินมากมายในงาน ร่วมชมและร่วมประกวดรำเดี่ยวบวงสรวงพญานคราช ชิงเงินรางวัล 10,000 บาท แล้วพบกัน 7-9 กรกฎาคมนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นใต้ดิน ศูนย์การค้าเซียรังสิต เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง LIVE แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ